ทำใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะเอาตุงอันใหม่มาแขวนแทนอันนี้ไม่ทราบนะคะ แต่ณตอนนี้ที่เห็นคือ มีการนำตุงเก่านะคะที่ห้อยไว้ตามหลังคานะคะ เอาออกค่ะ ถวายสังฆทานนะคะมีทำบุญแก้ปีชงแล้วก็ซื้อข้าวสารปิดแผ่นทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงในพระอุโบสถนะคะ ด้านหน้าพระอุโบสถ เป็นพระประจำวันเกิด ของคนเกิดพุธกลางคืนนะคะคือ พระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะ ใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะมาที่นี่ได้เลยค่ะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จริงค่ะ คือ1ใน 5นะคะของปัญจภาคีนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของวัดไร่ขิงนะคะ หลังจากที่มีข่าวไป ก็จะพาถ่ายทอดให้ชมนะคะว่าวัดไร่ขิงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ เริ่มต้นจากจุดที่1นะคะ จุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็ลดขนาดลงแล้วก็ ลดพื้นที่ลงด้วย หลังจากที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เดินทางเข้าไปใน พระอุโบสถนะคะ เพื่อไป ไหว้พระขอพรนะคะ แต่ที่นี่จะไม่จุดธูปจุดเทียน ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนนะคะ แค่อธิษฐานแล้วก็เอาแผ่นทอง ปิดที่พระพุทธรูปนะคะ อันได้แก่หลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อ หลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็ สมเด็จพระสังกัจจายนะคะ
อิมานิมะยัง ภันเต
ส่วนในพระอุโบสถค่ะ
จีวรา
ก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จริงนะคะ
โอโณชะ
ให้กราบไหว้ขอพรได้อย่างเดียวค่ะ
ภิกขุสัง
เราได้ดอกไม้ธูปเทียนจากที่เราไปบูชามานะคะ เราก็มาอธิษฐานขอพรกันตรงนี้ค่ะ เอาดอกอธิษฐานขอพรเสร็จปุ๊บเอาดอกไม้ วางที่ถาดธูปเทียนนะคะ แล้วก็เอาแผ่นทอง ปิดตามพระพุทธรูปองค์ต่างๆค่ะ ส่วนในพระอุโบสถ ที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อวัดไร่ขิงองค์จริง จะไม่ให้ปิดทองนะคะ ให้กราบไหว้ขอพรเท่านั้นนะคะ
อายุวัณโณ สุขัง พะลัง ปะเทพุทธา ปะ กานิสัพพะโส ขอขมา
ถวายสังฆทานนะคะ มีทำบุญแก้ปีชง แล้วก็ซื้อข้าวสารปิดแผ่นทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงในพระอุโบสถนะคะ ด้านหน้าพระอุโบสถ เป็นพระประจำวันเกิด ของคนเกิดพุธกลางคืนนะคะ คือ พระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะ ใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ มาที่ สำหรับภายในพระอุโบสถนะคะ เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตู้บริจาค ตู้รับบริจาคก็จะมีจำนวนที่เป็นของวัดที่แท้จริงนะคะ ตู้ทำบุญที่วัดอื่นมาฝากไว้นี่ เอาออกหมดแล้วค่ะ พรมที่ปูพระอุโบสถก็ออกแล้วด้วยนะคะ คนที่มีจิตศรัทธานะคะ ก็ยังมาที่นี่อยู่ไม่ขาดนะคะ แต่อาจจะเบาลงนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ตรงนั้นคือจุด บริจาคทรัพย์นับรับน้ำมนต์นะคะ เป็นจุดข้าวสารอาหารแห้งบริจาคค่ะ ทำบุญวันเกิด สะเดาะเคราะห์ ทำสังฆทานนะคะ ได้ที่จุดเดิม ด้านหลังของอุโบสถหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ จะมีพี่แกะ มีกุมารนะคะ นี่เป็นด้านหลังของ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ ที่เราซูมเข้าไปใน พระอุโบสถค่ะ จุดเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ แล้วก็ตักบาตรเศษสตางค์ค่ะ เมื่อปิดทองไหว้พระขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงแล้วก็เดินออกมาที่ ศาลา ท่าน้ำนะคะ ที่ไปให้อาหารปลานะคะ ก็ยังมีหลังคา เหมือนเดิมนะคะ เป็นเพียงแต่ว่า ส่วนในของ การทำบุญบริจาคตู้ที่วางเอาไว้ตามจุดต่างๆ หายไปนะคะ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนี้ เปลี่ยนแปลงเฉพาะแค่จุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ตามตู้รับบริจาคต่างๆนะคะ จากที่เคยมีวัดต่างๆ เอาตู้มาฝาก ก็จะไม่มีแล้วนะคะ คงไว้แค่ตู้ของวัดไร่ขิงเท่านั้น นี่ค่ะ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ ส่วนพักผ่อนหย่อนใจสิงสาราสัตว์ก็ยังคงมีเหมือนเดิมค่ะ แห่ยิ้มเพเลย เป็นรูปปั้นสิงสาราสัตว์นะคะ อาทิเช่น วัว ควาย เสือขาว เสือดาว เสือดำ เสือลาย แพะ แกะ เป็นต้นนะคะ ตรงนี้นะคะยังมีโดมมีหลังคาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นหลังคาเป็นโดมที่สร้างถาวรนะคะ ตรงนี้คือทางไปไหว้พระประจำวันเกิดค่ะ ก็ยังมีเหมือนเดิม เป็นเพียงแต่ว่าอาจจะมีการบูรณาการเอาสิ่งของที่เก่าแล้วนะคะ ออกบูรณะให้สะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ ศาลาตรงนู้นนะคะ คือศาลาของศิลปินไทยนะคะ เช่นยอดรักสลักใจ สายันสัญญานะคะ ทูลทองใจ สุรพลสมบัติเจริญนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ มีการเอาหญ้าผืนเก่าออกนะคะ เอาหญ้าผืนใหม่ลง เก้าอี้ที่นั่งพักนะคะ ก็จัดให้เป็นระเบียบเข้าที่ขึ้น ไม่ละเกะละกะนะคะ ตรงนั้นคือจุดบูชาของท้าวเวสสุวรรณนะคะ ยังอยู่ที่เดิมค่ะ ด้านหน้าของศาลานี้นะคะ จะมีพระพุทธรูปปางสายญาตินะคะ อยู่หน้านี้ค่ะ นี่นะคะ มีเพิ่มมาหน่อยนึงนะคะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะศาลาศิลปินนี้จะมีล้อต๊อกนะคะหรือนายสวงทรัพย์สำรวย จิ๋วพิจิตรนะคะยอรักสลักใจทุนทองใจใกล้แก้วสุพรรณแล้วก็ สายันสัญญาค่ะ เรียกว่าศาลาศิลปินนะคะ ด้านหลังพระนอนนะคะ รูปนี้คืออดีตท่านเจ้าอาวาสนะคะ องค์ก่อนๆนู้นค่ะ หลวงพ่อปัญญานันทปุญโญนะคะ ด้านข้างนะคะของพระอุโบสถนะคะเมื่อเราเอารถมาจอดนะคะหรือนั่งรถเมล์มา ถ้าเดินมาทางด้านข้างจะเจอศาลานี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นพวกท้าวเวสสุวรรณอย่างที่พาไปชมเมื่อสักครู่ค่ะ แล้วก็ศาลาศิลปินนะคะ อะไรที่ รกรุงรังนะคะก็ได้รับการเอาออกนะคะ คงไว้แต่ สิ่งที่ยัง ดีงามนะคะ เราพุทธศาสนิกชนนะคะ เราก็ต้องทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาค่ะ ไม่ได้ยึดกับตัวบุคคลนะคะ ยึดกับพุทธศาสนา เป็นรูปสัตว์นะคะ นี่อนุสาวรีย์ของสามพรานนะคะอันเป็นประวัติที่ยาวนานนะคะประวัติของสามพราน คือปัจจุบันก็คืออำเภอหนึ่งในจังหวัดนครปฐมนะคะนั่นก็คืออำเภอสามพรานค่ะ มีที่มาที่ไปนะคะของพรานสามคนค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ จุดที่ให้ นมัสการ จุดที่คนชอบมา ถ่ายรูปนะคะ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ด้านโน้นเป็นลานจอดรถนะคะที่เห็นตรงหน้าคือลานจอดรถ อาคารจอดรถก็ยังมีเหมือนเดิมค่ะ ด้านนี้ก็เป็น บูชาปีเกิด โดยการ บูชาด้วย เรือสะเดาะเคราะห์สืบชะตาบารมีนะคะ ชุดละ 99 บาทนะคะ ใส่ในเรือมีธูปมีเทียนมีดอกบัวนะคะ มีหลวงพ่ออุปคุต มีคาถาสวดด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็บูชาพระประจำปีเกิดนะคะ ใครเกิดปีไหนนะคะ ก็ลอยได้เลยนะคะ ลอยใส่แม่น้ำนี้นะคะ ด้วยเรือที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ราศีสิงห์ก็เริ่มตั้งแต่ 16 สิงหาถึง 16 กันยานะคะ ก็ลอยช่องนี้ได้เลยนะคะ ปล่อยเรือตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์ก็จะมีร้านค้านะคะ ร้านกาแฟ ร้านขนมนะคะ ของทางวัดค่ะ มาจำหน่ายขายในราคาถูกนะคะ ทางด้านขวาคือวังมัจฉานะคะ ซื้อหย่อนตกหย่อนนะคะ หย่อนเงินนะคะ แล้วก็เอาอาหารเม็ดไปให้อาหารปลาได้เลยค่ะ ฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็ของวัดไร่ขิงเหมือนกันนะคะ เป็นที่ปล่อยปลาปล่อยเต่านะคะ ของวัดไร่ขิงเหมือนกันนะคะ มีอยู่สองฝั่ง จากเท่าที่เห็นก็จะมีแพอาหารด้วยนะคะ หรือจะนั่งเรือก็ได้ค่ะ ชมไปถึง วัดไร่ขิงนี่น่าจะถึงวัดดอนหวายนะคะ น่าจะไปถึงวัดดอนหวาย ให้อาหารปลาตรงนี้นะคะ ก็สามารถลงไปให้อาหารปลาที่โป๊ะด้านล่างได้นะคะ โป๊ะที่เป็นสีฟ้าสีขาวค่ะ นี่คือแม่น้ำท่าจีนนะคะ สะพานโน้นคือสะพาน รัฐประชานุกูลนะคะ อุทยานการศึกษาพระเบญจภาคีวารีปาฏิหาริย์นะคะ ศาลาเบญจวารี ศาลาปัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์นะคะ เราก็มาชมบ้านดินอินทนัทกันนะคะ เลี้ยงปลาครับ ดูดนมนะคะ เข้าไปในบ้านดิน จะเป็นรูปปั้นของ ในสมัยที่พระพุทธเจ้านะคะ ประสูตินะคะ พระพุทธเจ้าชัยนะมาร ธิดาพญามารทั้ง7นะคะ นี่ทรง ออกผนวดนะคะ ทรงดับขันปรินิพพานใต้ต้นลังค่ะ พระพุทธเจ้านะคะ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะคะ ภูมิพระโรภิกขุนะคะ ในหลวงรัชกาลที่9นะคะ พระพุทธเจ้าปางสมาธิ เป็นถ้ำดิน เป็นรูปปั้นที่ปั้นจากดิน อันนี้นิทานชาดกเรื่องพระมหาชนกค่ะ พระมหาชนกกับนางเมขลานะคะ นางสุวรรณมัจฉา กับมัจฉาโนะนะคะ แม่ลูกกัน เป็นนิยายชาดกนะคะ กินนารีก็สวยงามนะคะ เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ปีกค่ะ พระพุทธเจ้าเสด็จจากชั้นดาวดึงส์นะคะ ลงมาโปรดสัตว์โลกนะคะ แล้วก็คู่กับปางเสวยสุขค่ะ ภาพนี้เป็นปริศนาธรรมนะคะ บัวสี่เหล่านะคะ ปริศนาธรรมของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งตรัสเอาไว้ค่ะ บัวสี่เหล่า น้องแกะเทพกุมารอินทนัทน้องจุกนะคะ พระปฐมทรงจักรพรรดิค่ะ เป็นรูปปั้นดินนะคะ ออกจากถ้ำดินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงจุดอื่นที่วัดที่เราอยากจะนำเสนอต่อไปนะคะ สรุปแล้วโดยรวมนะคะ วัดก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างบางส่วน อันไหนที่เก่าทรุดโทรมก็เอาออกนะคะ ทำให้โล่ง มากขึ้นนะคะ ไม่ละเกะละกะ หลังคาบางจุดก็ถูกนำออก ยกตัวอย่างเช่นกองนี้นะคะ ตุงนะคะ ตุงก็เอาออกหมดนะคะ นี่ก็มี ช่างนะคะ มา เอาตุงลงนะคะ น่าจะทำใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะเอาตุงอันใหม่มาแขวนแทน อันนี้ไม่ทราบนะคะ แต่ณตอนนี้ที่เห็นคือ มีการนำตุงเก่านะคะ ที่ห้อยไว้ตามหลังคานะคะ เอาออกค่ะ ออกจากพระอุโบสถถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะ จะเจอศาลาติดแอร์ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นที่ไว้ให้สำหรับคนที่มาทำบุญหรือว่าญาติโยมนะคะ ได้ปฏิบัติธรรมกันนะคะ วันนี้ไม่มีการปฏิบัติธรรม เลยปิดไว้นะคะ ข้างในก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ของรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 10 พระราชินีนะคะ พระพันปีหลวง พระเทพ พระองค์ภานะคะ นี่คือพอสังเขปนะคะที่เอามา นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบ ถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ วันที่ถ่ายทำคือวันที่ 4 มิถุนายน 2568 ค่ะ ที่วัดไร่ขิงนะคะ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้เรามานะคะที่วัดเราก็ได้เห็นหน่วยงานปปส.นะคะ เข้ามา ดูการเช่าของวัตถุมงคลนะคะ มาตรวจสอบดูนะคะ ตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวก็จะมีหน่วยงานภาครัฐปปส.นะคะ ลงมาที่วัดนี้ตลอดนะคะ นั่นค่ะ ชุดนั้นค่ะ 5 คนนะคะ เป็นหน่วยงานปปส.นะคะ ภาครัฐส่งมานะคะ สาย 84 ข้ามสะพานไปนู่นนะคะ เดี๋ยวเราดูซิ จะนั่งสาย 84 ไปไหนได้บ้าง เขาบอกว่าต้องข้ามไปฝั่งโน้น เดี๋ยวไปถามเขานะคะอ้อเห็นมีจุดจอดรถเมล์สาย 84 นะคะ ไปมาสะดวกนะ ออกจากทางวัดนะคะ ทางด้านลานจอดรถ ก็สามารถออกด้านข้างได้นะคะ แล้วก็รอสาย 84 ตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้สาย 556 ก็ผ่าน 84 ก็ผ่านนะคะ วันที่ 4 ถึง 12 ตุลาคมปีนี้นะคะ จะมีการประมูลร้านค้านะคะ ซึ่งจะเปิดประมูลวันที่ 15 สิงหา ส่วนวันงาน 103 ปีชาตกาลนะคะ มีขึ้นวันที่ 4 ถึง 12 นะคะ วันที่ 10 กรกฎาคมวันอาสาฬหะ สาย 84 จะมาจากตรงโน้นนะคะ